เสร็จจากภารกิจต่างๆ ในระหว่างวัน การทำวัดสวดมนต์ เป็นการปฏิบัติเจริญจิต เจริญสติ เจริญปัญญา ได้สวดมนต์สาธยายธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจของเราก็เหมือนกับ มีสิ่งที่มาเติมเต็ม ถึงแม้ว่าในกลางวันในระหว่างวัน ภาระหน้าที่ ที่ได้กระทำ มันจะมากจะน้อยแค่ไหน มันจะวุ่นวาย มันจะสุข มันจะทุกข์ มันจะพอใจ มันจะไม่พอใจ อะไรต่างๆในระหว่างวัน พอมาถึงตอนเย็นที่เรามีโอกาสชำระร่างกายจิตใจของเรา ให้มีความพร้อมเปรียบเสมือนภาชนะที่จะรองรับ สิ่งที่เราตั้งใจปรารถนา เมื่อเราชำระร่างกายชำระจิตใจ จากความวุ่นวาย จากความสับสน จากความสุข ความทุกข์ จากความพอใจ ความไม่พอใจในระหว่างวันนั้น วางไว้ก่อน ถึงแม้ปัญหาอะไรต่างๆนานาก็ตาม ที่ยังหาทางแก้ไขไม่ได้ ก็วางไว้ก่อน เวลานี้เป็นเวลาสำคัญ ที่เราจะเติมเต็มจิตใจของเรา เติมเต็มสติปัญญาของเรา เติมเต็มปัญญาที่ยังขาดหายไป ที่มันยังไม่รู้ให้มันได้รู้ รู้จักการฝึกฝน รู้จักการวาง วางของหนักลง เพื่อให้จิตของเรา ไม่ได้แบกไม่ได้หามความทุกข์ความสุขความวุ่นวายความสับสน สิ่งต่างๆ จิตใจของเราเมื่อวางลงได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ก็ยังดี วางไว้ก่อน เพื่อจะให้จิตให้ใจของเรานั้น ได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาได้มาทำความเข้าใจ ในบทสวดมนต์ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บทสวดบทสาธยายธรรมต่างๆนั้น ล้วนแต่เป็นกระจกส่องเข้ามาเห็นตนเอง เพราะธรรมะที่ได้สวดสาธยายนั้น ก็เป็นธรรมะเป็นโอสถ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรง เรียนรู้และได้ศึกษาตนเอง ได้เพ่งเข้ามามองมาพิจารณากายสังขาร ที่จิตของพระองค์ได้ทรงอาศัยอยู่กับกายธาตุดินน้ำลมไฟนี้ เมื่อมองพิจารณาเห็นอย่างแตกฉานด้วยพระสติพระปัญญาของพระองค์แล้ว จึงได้มีคำตอบ เป็นบทคำสอน ที่พวกเราท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ได้สาธยายธรรม เมื่อเราได้สวดมนต์ได้สาธยายธรรม หยุดความคิดหยุดความวุ่นวาย จากภายนอกเอาไว้ แล้วเอาความคิดนั้น ย้อนกลับเข้ามาพิจารณาในคำสอน ว่าสิ่งไหนที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนแล้วไม่เป็นความจริงบ้าง เราก็จะได้เห็น ได้รู้ด้วยปัจจัตตังแห่งตน เพราะเราอ่าน เพราะเราสวด เพราะเราสอนตนเอง เราก็จะได้เข้าใจ ในโอวาทของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระเมตตา ได้มีคำสอน ให้พวกเราทุกคนเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วก็ยังเจอพบคำสอน จิตใจของเราทุกคนก็ยังเกี่ยวข้องกับคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภพชาติปัจจุบันนี้เราก็จึงได้กลับมา มีจิตใจเกี่ยวข้องอยู่กับคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นแล้วการสวดมนต์ ก็เพื่อให้น้อมนำเข้ามา ให้จิตใจของเราได้ศึกษาได้เรียนรู้ตนเอง ได้ค้นพบคำตอบ ภายในร่างกายสังขารของตนเอง ว่าสิ่งทั้งปวงนั้น เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มีสภาพเกิดขึ้น มีสภาพเสื่อมไป เราจะได้เห็นความเป็นจริงของการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ชีวิตนี้อนิจจังนัก แล้วเราทุกคนจะมาหวังเอาอะไรในสังขารนี้ ไม่มีอะไรในโลกนี้จะต้านทาน เมื่อถึงกาลเวลาแล้วทุกคนก็ต้องดับสลายไป รู้ทั้งรู้ว่าชีวิตคือความทุกข์ เหมือนถูกคุมขัง เป็นทุกข์มากมายนับขนา ชีวิตยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกานี้ เพราะสิ่งที่เราไม่รู้ จึงก่อเกิดให้เป็นตัณหา พาให้จิตหลงทาง เมื่อไรเราจะเห็นชีวิตเป็นอนัตตา เป็นแค่ภาพมายา หลอกให้จิตใจของเรา งุนงง หลงไหล ยึดมั่น ภพชาตินี้ขอให้เรา ได้ตระหนัก พิจารณาตรึกตรอง ในคำสอน ทุกบททุกตอน ล้วนแท้แต่เป็นของจริง ถ้าเรายังปล่อยให้จิตของเรานั้น ยังลุ่มหลง กับสมมติ ที่หา ได้เป็นแก่นสาร ที่จะนำพาจิตเรานั้นให้พ้นทุกข์นั้น ก็หาไม่ได้ ภพชาตินี้ขอให้เป็นภพที่เราทุกคน จะเป็นผู้ชนะ ชนะพยามาร ชนะ <coughs> อวิชชาทั้งหลาย ที่คอยบงการเป็นเจ้านาย ข่มเหงรังแก ให้เราตกเป็นทาส อย่างเป็นผู้ไม่รู้ มานานแสนนาน ชาตินี้เรามีโอกาส เราจงใช้โอกาสนี้แหละ จะได้ชนะพยามารกันสิ้นเสียที ให้เห็นชีวิตนี้คือกองทุกข์ ให้เห็นความเป็นจริงของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกดวงจิตต่างก็มีทุกข์เป็นของของตน มีกรรมเป็นของของตน เที่ยวเวียนว่าย ชดใช้แล้วชดใช้อีก ภพชาตินี้เราเป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้ที่มีจิตเข้มแข็งแล้ว เป็นผู้ที่มีจิตน้อมเข้าไปหาคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีที่พึ่งของจิตแล้ว ก็ขอให้ภพชาตินี้เป็นภพชาติแห่งชัยชนะ ด้วยกันทุกคน ตั้งใจปฏิบัติ เห็นกายในกาย เห็นจิตในจิต เห็นเวทนาในเวทนา เห็นธรรมในธรรม เราก็จะเข้าใจ คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแจ่มแจ้ง ไม่มีสิ่งใด ที่จะสงสัยอีกต่อไป จบแล้วภพชาตินี้ สาธุ สาธุ สาธุ